ไปครับผมป๊าป๊า ดันครับดันครับ ดันครับ ดันครับ ดันขึ้นไป กินครับผม ไปครับ โคนไป โคนขึ้นครับ มาซ้าย เม็ดไปครับ เอาล่ะเฮ้ยเขาเล่นเป็นม้าอุปการว่ะ จิ้มแล้วอุปการเหรอ กินครับ อืม ไม่สนใจตัวรูนี้ งั้นก็ต้องกระจายกำลังนะครับอย่างนี้ กระจายกำลังครับผม กินเข้าไป นั่นแน่ ตามนั้นท่านผู้ชม ให้เขากินมาดีกว่าอ่ะผมยึดขอยึดของอยากกินกินมาครับ นั่นแน่ ต่อแล้วจ้ะ ตันตันตัน เดี๋ยวเขาจะแทงใส่เรือเราละ กินก่อน เดี๋ยวเราจะปิดประตูทุบเรือเอ้ยทุบโคนนะครับ กินเม็ดกินเม็ดกินเม็ด มาครับมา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 รูนี้มารูนี้ ต่อเรือไว้เฮ้ย ไปครับแทงมา อ้าวพี่น้ำมันหมดหรือเปล่า เรือน้ำมันหมดหรือเปล่าพี่ อะไรของพี่เขาวะ เมื่อกี้เรือน้ำมันหมด มาซ้ายครับมาซ้าย ดันครับ อืม ยันขึ้นไป เฮ้ยผมเดินพลาด กินก่อน ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป มาไม่ลงมาเหรอ ไปครับเชื่อมไว้ก่อน เม็ดไป อืมคุณรีบหนีไปฝั่งนู้นชนนะ ม้าเรากำลังจะโดนเสียบ กินครับผม โยครับ ต่อไปเลย กินเข้าไป หน้าขุนเริ่มบางแล้วกินเข้าไปครับ ชักหนี อย่าครับหนีครับ โอ้วะ ถอนดีครับงี้ นี่ก็ถอนดีครับไม่กินหรอกครับ ทำอะไรวะ ชึบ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  ดันครับ ทีมเบียร์สิจ๊ะ ไม่ทีม จอหน้าคุณ เม็ดไป นั่นแน่ กินครับผม กินครับผม ทำไร จอดีครับ อืมดันดีครับจะกล้ากินเหรอ กล้ากินเหรอพี่เอาเหรอ พี่จะเอาเหรอ แทงแม่งก่อนเลยครับม้า ไม่หนีหม่ำนะบอกเลย ไม่หนีหม่ำนะจ๊ะ ทิ่มโคนเนี่ยไปไหนวะมันจะลงมาไหมเนี่ย ยังไม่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 เรายังไม่ทิ่มครับยังไม่ทิ่ม เรามาขึ้นมาดีกว่า เดี๋ยวมาเขาเผยจะสกรวบให้ ยังครับยังไม่กิน โดดตบโคน ชึบโดดตบโคน เฮ้ยเอาว่ะแม่งแรกเว้ยเฮ้ย กินดิครับ กินครับ อืมดันขึ้นไปตรงๆ แม่เจ้า แต้มนี้ช่างโหดร้ายยิ่งนัก แต่ถ้าเรากระเถิบมันก็หมดปัญหาป่ะ เออกระเถิบก็แค่หมดปัญหากระเถิบแล้ว กินมาดีครับ อืมใจร้อนใจร้อนนี่เราเนี่ย ไปแล้วพี่หม่ำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะตายแบบว่า อ่ะกดแม่งก่อนครับ ไม่ให้มาเขาก็โดด มาจะโดนหม่อมแล้วนะจ๊ะ ถอยมาก็ก็ก็ถอยบ้างครับถอยบ้าง ยังมีตัวผูกม้าจะจะหม่ำม้านะ เตือนเตือนเตือน อ่ะดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไป หนีดิครับรอเลยล่ะ เอาว่ะโดดต่อเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กินมาไม่ได้อะขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับเขาโดดต่อ ทำอะไรไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมโคนเรากำลังจะกระดึบกระดึบขึ้นใหม่ อืมหนีดีครับรออะไรล่ะ ทำอะไรหรือ โดดตัวนั่นโดดตัวนี้ครับนะท่านผู้ชม อืมฮึอืมฮึ อ่ะมาป้องกันก่อนนะเดี๋ยวแม่งตุย เดี๋ยวแม่งตุยแล้วช่วย นั่นไงเอาเอาจริงด้วยเว้ย หนึ่งตาหนึ่งตา ฮะทำอะไรวะ ฉันมากินโคนฉัน อ่ะหนึ่งตาแล้วกันนะครับเขาต้องเอาเรือกินอ่ะถ้าอยากกินก็ต้องเอาเรือกินมา เร็วต้องเอาเรือกินมาไม่นั้นพี่จะลุกแล้วนะจ๊ะ บังคับก็บังคับ อ้าวแล้วทำไมพี่ไปกินตัวนั้นล่ะครับผมลุกตัวนี้ครับ